สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ที่จัดได้ว่าเป็น กล้วยไม้ที่สามารถให้ดอกเก่ง แล้วก็จะเป็น อ่าเป็นทั้งพ่อและทั้งแม่ที่หลายๆคนเอาไปผสมจนได้กล้วยไม้สายพันธุ์อื่นๆขึ้นมานะครับกล้วยไม้ชนิดนั้นก็คือตัวนี้เลยครับอันนี้เป็นเข็มแสดครับเอื้องเข็มแสดหรือเข็มแสดนั่นเองนะครับเข็มแสดนะครับจะเป็นกล้วยไม้ที่ ค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างขนาดเล็กนะครับแล้วก็ มีดอกที่เป็นสีส้มไปทางแสดนะครับสีสันของดอกจะเป็นสีดอกที่ค่อนข้างจะจัดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกล้วยไม้ที่ ออกดอกเก่งแตกกอเก่งนะครับแล้วก็ทนร้อนแล้วก็ทนแล้งนะครับ ทนกับสภาวะทุกอากาศของบ้านเราได้อย่างดีเลยนะครับ คือจริงๆแล้วกล้วยไม้เข็มแสดนะครับเขาสาสามารถอยู่ได้ทั้งแสงมากและแสงน้อยนะครับโดยเฉพาะแบบว่าบ้านเราเนี่ย ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยแสงค่อนข้างจะเยอะแล้วอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับเข็มแสดนี่จะเป็นกล้วยไม้ชนิดนึงที่จัดได้ว่าทนมากนะครับทนกับแสงเยอะนะครับแล้วก็ทนแรงได้ดีนะครับ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่ จะมาจากการเอาเข็มแสดนะครับไปผสมเป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่นะครับอย่างเช่นรัดดาโกนะครับที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับแล้วก็เวลวีนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆชนิดนะครับที่มาจากเข็มแสดนะครับ ที่ หลักๆเลยที่เอาเข็มแสดไปผสมนะครับก็คือ เข็มแสดเนี่ย แทงตาดอกเก่งนะครับและแทงตาดอกค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ การติดดอกง่าย แล้วก็ค่อนข้างจะ แข็งแรงครับสำหรับกล้วยไม้สายพันธุ์นี้นะครับ แต่ว่าเข็มแสดนะครับเขาจะเป็นกล้วยไม้ที่ขนาดเขาจะไม่ได้ใหญ่โตมากอย่างกับกล้วยไม้ชนิดอื่นนะครับแต่ว่าจะให้กอ การแตกกอเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วค่อนข้างจะแบบว่าขยายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็ตายยากนะครับ สรรพคุณครบเลยแต่ว่าขนาดเขาจะเล็กเฉยๆนะครับการให้ดอกเขาก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาถึงเดือน เมษายนนะครับจะเป็นช่วงช่วงประมาณนี้นะครับที่ว่าในการออกดอกเขานะครับออกดอกอย่างมากที่สุดของเข็มแสกก็จะอยู่ในหนึ่งปีก็จะประมาณสองครั้งนะครับจะจะประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น กล้วยไม้เข็มแสกนะครับดอกเขาก็ จะอันนี้ที่ผมให้ดูตัวอย่างดอกอันนี้ดอกเขาเริ่มจะ อ่าจะโรยแล้วนะครับ ช่อเขาจะประมาณนี้นะครับ สีสีค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงดูเข็มแสดนะครับ ว่าจะเลี้ยงยังไงให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ คือเข็มแสดที่ผมบอกไปว่าเข็มแสดเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างจะชอบแสงนะครับ ก็คืออยู่แสงเยอะได้ เพราะอยู่แสงเยอะนะครับ การให้น้ำนะครับ ก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะครับ เข็มแสด จะเป็นรากอากาศแต่ว่ารากเขาค่อนข้างจะเล็กนะครับ เขาก็เลยแบบว่าถ้าอยู่แสงเยอะน้ำก็ต้องเยอะตามนะครับ เพราะว่าการเก็บน้ำของเขาจะไม่ได้เก็บได้ดีเท่ากับกล้วยไม้ชนิดอื่นที่รากอากาศค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ถ้าอยู่แสงน้อยเราก็สามารถรดน้ำน้อยได้นะครับ และวิธีการขยายพันธุ์ของเข็มแสดนะครับ ก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ ด้วยการแยกกอนะครับ อย่างเนี้ยอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาแตกกอแล้วก็สามารถแยกกอเป็น เป็นสองต้นได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือ การผสมเกสรอย่างนี้นะครับ ที่เราเห็นนี่อันนี้ติดฝักแล้ว ผสมเกสรอย่างนี้แล้วก็เอาไปเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะได้จำนวนที่เยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ บางคนพี่ๆหลายท่านที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ จะได้รู้ว่าอ๋อที่บ้านเรามีนี่คือเขาเรียกว่าเข็มแสดนั่นเอง อันนี้ผมก็จะพามา พามาดูอ่าพามาทำความรู้จักกับกล้วยไม้เข็มแสดนะครับ นี้ก็จะพอ พอคร่าวๆนะครับ ให้พี่ได้แบบว่า ได้แบบรู้จักแล้วก็พูดอ่าได้ทำความรู้จักแล้วก็จะได้รู้วิธีการเลี้ยงนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับสำหรับเข็มแสดนะครับ เข็มแสดถ้า ถึงรากเขาจะเล็กก็จริงนะครับ เขาก็ยังเป็นคงเป็นรากอากาศอยู่นะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้วัสดุปลูกที่มีความชื้นสูงอย่างเช่นอ่าซากของพวกเฟิร์นพวกกระเช้าสีดา หรือจะเป็นมะพร้าวสับในการ มาเป็นวัสดุปลูกให้เขานะครับ อาจจะเต็มที่ก็คือจะเป็นพวกหินภูเขาไฟเปลือกสนหรือว่าถ่านนั่นเองนะครับ แค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่า ถ้าเราให้เขา ให้ ใช้วัสดุปลูกที่ชื้นจนเกินไปนะครับ จะทำให้ตัว ลำต้นแล้วก็ตัวใบของเขานะอาจจะเกิดอาการเน่าน้ำหรือว่าการเปื่อยหรือหรือเป็นเชื้อราได้ได้ง่ายนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็พามาทำความรู้จักแค่แบบว่าพอประมาณนี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าผมจะพาไปทำความรู้จักกับกล้วยไม้ชนิดไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ พี่ๆที่ชมคลิปผมครั้งแรกก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ แล้วอยากให้ผมทำคลิปอะไรพาไปรู้จักกล้วยไม้ชนิดไหนหรือต้นไม้ชนิดไหนนะครับ หรือให้ทำคลิปขยายพันธุ์อะไรก็ตามนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดไปนะครับจัด ตามที่พี่ๆขอนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ